มาเลยครับ มา มาครับ มาครับ มาเบิ่งนำกันบาดนี้ครับ มาดูด้วยกันครับ แนวทางของรัฐบาลไทยครับ เปิดหัวกับรัฐบาลไทยของพระอาจารย์นิรุตครับผม ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ ครับผม มาเลยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยครับ แนวทางรัฐบาลไทยมาใหม่ๆ ของพระอาจารย์นิรุตครับผม ฝันสดๆ ร้อนๆ ครับผม เน้นไปที่ล่าง 95 95 อย่าลืม 59 กับ 65 ด้วยนะครับ 59 95 65 56 ครับ อย่าลืมนะครับว่า 9 กับ 6 ตัวเดียวกันเหมือนกันทุกงวดเลยครับ ต้องกระซิบกัน ต้องบอกกันให้รู้ให้ทราบครับผม แนวทางของพระอาจารย์นิรุตมาแล้วครับ 6 กับ 9 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ นี่ต้องบอกกันกระซิบกระซาบให้รู้กันทุกคนทุกคนครับ แนวทาง 16 พย/68 ครับ พย/68 651 651 65 51 61 ครับผม อย่าลืมนะครับ 9 นี่อาจารย์เพิ่นกลับหัวกลับหางให้เลยครับ 91 นี่ครับ ของแท้แน่นอนครับ อาจารย์นิรุตเพิ่นกลับหัวกลับหางให้พร้อมครับ อย่าลืมนะครับ ล่าง 95 59 65 56 ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กลับหัวกลับหางด้วยครับ เบอร์โทรก็อยู่ชุดเดิมครับ เบอร์โทรอาจารย์นิรุตก็อยู่ชุดเดิม ถ้าขัดใจข้องใจมีอะไรโทรมาถามได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ที่ชุดแรกครับผม หลายชุดครับ เบอร์โทรชุดนี้อาจารย์นิรุตลืมเขียนให้ครับ <laughs> ลืมเขียนเบอร์โทรให้ครับ นี่แหละครับ เอา คันมีหยังข้องใจโทรมาถามพระอาจารย์นิรุตได้เลยนะครับ เอา เพิ่นลืมเขียนเบอร์โทรให้ครับ เอา บ่เป็นหยังครับ เอา เบอร์โทรคือที่เขียนกันแล้ว พ้อกันแล้วนะครับเนาะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยครับผม ของพระอาจารย์นิรุตมาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเน้นๆ ทีหลังๆ ครับ นี่ผมอยากเน้นของ นะ นี่ครับ มาดู เปิดหัวแล้วมาดูครับ เราจะทบทวนรัฐบาลครับ เราจะทบทวนรัฐบาลกันครับ นี่พอเปิดหัวเลยครับทีนี้ครับ เอา นี่ เปิดหัวพระอาจารย์รุตแล้วมาของ อ.ดงนาเพลิน แรกๆ ซ้ำๆ นี่ครับ นี่ครับ เอา อย่าลืมนะครับเด้อ นี่เด้อ อุ้ย มางามอยู่นะครับ 942 ครับ ตอนเริ่มแรกครับ มัก เป็นโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายนะครับ บาดได้เบิ่งโค้งสุดท้ายครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อ.ดงนาเพลินก็มาครับผม 942 42 94 92 ครับผม อย่าลืม 64 ด้วยนะครับ 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน บอกกันทุกวัน บอกกันทุกเมื่อครับ บอกกันทุกเวลาว่า 9 กับ 6 ตัวเดียวกันครับ เหมือนงวดก่อนนั้นครับ 8 กับ 3 ครับ ไม่อย่างนั้นก็บนล่างนะครับ อ.ดงนาเพลินเนาะครับเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับ ขาด 8 ตัวเดียว เบิ่งนะครับเด้อ 63 53 ล่างครับ 68 68 ชอบก็เอา จะบ่ชอบก็บ่ได้ครับ เดี๋ยวสิบอกสู่ฟัง 68 นะครับเนาะ บ่ชอบก็บ่ได้แล้วครับ 68 นะครับ นี่นะครับ ฝันว่าเพิ่นเอาควายไปซื้อสามล้อครับ จะไปซื้อสามล้อ แล้วก็บาดนี้ไปแล้วก็ไปเห็นเพิ่นเอาสามล้อคันที่ไปซื้อไปขับแล้วแหมครับ วันนี้ก็เลยไปซื้อสามล้อ แต่ว่ามีคนจูงควายมาขายให้ครับ ตีเอานำนะครับนะ มีคนจูงควายมาขายให้ครับ ตัวเอฟซีก็ตีหลายนะครับ ขอบบุญขอบคุณครับ เทปหนึ่งเบิ่งใกล้สิฮอด 500 แล้วครับ ใกล้โยมเบิ่งใกล้ฮอด 500 แล้วครับ เทปหนึ่งครับ คลิปที่หลัง คลิปที่ปล่อยไปแล้วนะครับ โอ้ย สาธุ สาธุครับ คลิปที่ 68 บ่ครับ 68 60 ครับ โอ้ เบิ่งใกล้สิฮอด 500 คนแล้วครับ 500 แล้ว ขอบบุญขอบคุณครับ ทุกผู้ทุกคนครับ เอาเบิ่งนำกันครับ มีของดีๆ ดูด้วยกันครับ นี่นะครับ 68 มาได้ไสครับ มื้อหนึ่งอาจารย์ฝันว่าโทรศัพท์อาจารย์ฮ้างเลขท้าย 168 ครับ 168 ครับ นี่ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เป็นโค้งสุดท้าย เป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับ วันที่ 16 ทับ 11 ครับ ทับ พย. ก็ได้ครับ 21 จุด พย. หรือว่าทับ 11 ก็ได้ครับ 68 ครับ แนวทางของรัฐบาลไทยครับ รวมกันทั้ง อ.นิรุต ทั้งอาจารย์ดงนาเพลินครับ โค้งสุดท้ายกันแล้วครับ ขอบบุญขอบคุณครับ เอฟซีที่โอนปัจจัยมาให้ซื้อหลอดไฟครับผม ยังต้องการอีกเยอะครับ โอ้ แมวน้อยก็หลายครับ <laughs> มาโซ่โตลูกหลาน มาโซ่โต นู่นแหละครับ นู่นน่ะ แมวน้อยครับ โอ้ย อยู่ทางนี้แหละ ของครับ อ่ะ นี่ครับ นี่นะครับ โอ้ย แมวน้อยนะครับเนาะ ตาดีตวนชาติ เพิ่นนะครับ ออกหลายครับ ซอยเด้อ เอฟซีครับ อยู่ในกะลังครับ <laughs> เสือใหญ่ตาย เสือน้อยเกิดมาแทน เสือใหญ่ตุย เสือน้อยเกิดมาแทนครับ อ้าว นี่ครับ นี่ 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 ชี้ดู ชี้ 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 นั่นนะครับ ง้อม ง้อมครับ อ้าว ว่าเพิ่นบ่ได้นะครับ เพิ่นสัตว์นะครับเนาะ เอา เป็นสัตว์เป็นแมวครับ เบิ่งครับ มาเบิ่งตัวนี้ครับ เดี๋ยวต่อไปมันใหญ่กว่านี้ สิแมวน้อยจับให้ครับ บาดนี้ แต่ว่าเพิ่นก็จับให้นั่นอยู่นะครับ เอามาขั้นที่สามครับ ขั้นที่สาม จะสรุปขั้นที่สามครับ อ.ดงนา บ่แม่นครับ อันนี้ครับ เพิ่นฝากมานะครับเนาะ เพิ่นว่าให้เว้าสู่ญาติสู่โยมฟังแหน่ ว่าซั่นเด้ เพิ่นว่า เพิ่นฝากมาครับ เพิ่นฝากมาก็ดีคือกันครับ เพิ่นเป็นเอฟซีของอาจารย์ครับ เพิ่นก็เลยฝากมาครับ ว่า นี่แหละครับ ลุงที่ตุยแล้วครับ ลุงที่ตุยแล้ว หรือว่าลุงที่เสียเบิดบุญไปแล้วครับ เพิ่นมาบอกแนวทางว่า งวดแรกครับ เพิ่นมาบอกงวดแรกเด้อครับเด้อ เพิ่นมาบอกแนวทางงวดแรกครับว่า ให้อาจารย์บอกให้แน่ว่าซั่นครับ เอ้า ว่าถ้าอาจารย์ได้เฮ็ดได้สร้างว่าซั่น เพิ่นว่า สาธุ เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างนำเนาะ มีแนวดีๆ เพิ่นก็มาเว้าสู่อาจารย์ฟังเด้ นี่แหละครับ เพิ่นว่า ฝันว่าลุงที่ตุยแล้ว ลุงที่เบิดบุญแล้วครับ ลุงที่จากไปแล้วครับ เพิ่นเลยมาบอกแนวทางครับ สั่งไปว่าบอกอาจารย์นำแหน่เด้อว่าซั่น โทรไลน์บอกอาจารย์นำแหน่ว่าซั่น แต่ก็เคยถืกนำอาจารย์มาหลายเที่ยวอยู่ดีเฮาว่าซั่น เพิ่นก็เลยไลน์มาบอกอาจารย์ครับ เพราะว่าเอฟซีกันเนาะ เพิ่นเบิดบุญไว้แล้วครับ เพิ่นเลยมาบอกน้องเพิ่นครับ บอกน้องเขยเพิ่นก็ได้บุครับ ว่า 6860 ออกอีหลีว่าซั่น อย่าลืมบอกอาจารย์ บอกสู่อาจารย์ฟังแหน่เด้อว่าซั่น นี่แหละครับ คนฮักกันแพงกันครับ เพิ่นก็เลยไลน์มาบอกเด้อครับ บาดนี้ คนฮักกันแพงกันจังซี่แหละครับ มีแนวอีหยังเพิ่นก็เว้าสู่ฟังเนาะ เพิ่นก็มาเว้าสู่อาจารย์ฟังครับ ก็มาอีกนี่ครับ ข้างล่างบาดนี้ครับ ข้างล่าง โอ้ย มาอีกแล้ว แม่อุทัยเทวีครับ ไผสิมานำบ่เนาะครับ นี่แม่อุทัยเทวีนี่แหมครับ เพิ่นว่า มื้อเช้าเต้นนำอีกมาแล้วครับ เยี่ยวใส่โส่งเปียกเบิด <laughs> โอ้ย เยี่ยวใส่โส่งเปียกเบิดเลยมื้อเช้า แม่อุทัยเทวีครับ เต้นขึ้นมาเยี่ยวใส่แหมครับ โอ้ ก็สิเพิ่นให้โชคครับ เพิ่นให้โชคครับ มาอีกแล้วครับ แม่อุทัยเทวีครับ มาอีกครับผม มาแล้ว มาให้โชคอีกแล้วครับ แม่อุทัยเทวีนะครับเนาะ 345 345 45 34 35 โอ้ย นี่แหละครับ 345 4554 ครับ โอ้ย บาดนี้ โอ้ย มื้อหนึ่งอาจารย์ฝันครับ ฝันว่าไปซื้อเลขครับ มีคนเอาเงินให้ไปซื้อเลข ว่าอาจารย์ซื้อเอาเด้อ เงินอันนี้ถวาย แต่ว่าถวายให้อาจารย์ไปซื้อเลขว่าซั่นครับ ให้ไปซื้อ 4554 100 คูณ 100 พุ้นนะครับ มื้อเช้าอุทัยเทวีมาขึ้นขาอาจารย์ครับ 345 4554 ครับ ฟังเบิ่งกันคักนะครับเด้อ ป๊าดโธ่ครับ คือตรงกันคักแน่แท้เนาะครับ บัดนี้ครับ เบิ่งครับ ฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้ไปซื้อเลข ให้อาจารย์ซื้อเอาเลย ถืออาจารย์ซื้อเอาเลยซั่น ฝันเนาะครับ คือสิบ่ผิดพลาดเป็นประการใดเนาะครับ อันนี้ฝันเด้อครับ มีคนเอาเงินให้ไปซื้อเลข 4554 ครับ มื้อเช้านี่ครับ สดๆ ร้อนๆ อุทัยเทวีเต้นขึ้นขาส่งเยี่ยวใส่จ้ากครับ มันก็บอกว่า อุทัยเทวีก็ 345 4554 ครับ ป๊าด แม่อุทัยเทวีเฮาก็ได้นะครับเนาะ นี่แหละครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ทั้งแนวทางของพระอาจารย์นิรุตครับ ทั้งแนวทางของพระอาจารย์นิรุตนี่ครับ รวบรวมกันมาแล้วครับ ผมบ่เอาของไผมาปล่อยนะครับ นอกจากที่สำคัญครับ เป็นทั้งแนวทางของพระอาจารย์นิรุตนี่แหละครับ 651 65 51 61 แล้วก็ 19 ครับ 6 กับ 1 ตัวเดียวกันนะครับเนาะ ก็ล่าง 65 โอ้ย ล่าง 95 95 59 อย่าลืม 65 56 นำด้วยครับเด้อ แล้วก็มานี่ครับ มานี่ครับ มาสรุปบัดนี้ครับ มาเบิ่งครับบัดว่า นี่แหละก็แนวทางของ อ.ดงนาเพลินครับ เต็มๆ นี่ครับ แนวทางของ อ.ดงนาเพลิน เราจะมาลงโค้งสุดท้ายครับ 942 942 ครับ วิ่ง 4 กับ 3 ล่าง 63 65 63 53 ครับ ล่างครับ นี่เป็นแนวทางของพระอาจารย์นิรุต เนี่ยเลยครับ ชอบก็จัด แนวทางของ อ.ดงนาเพลิน อ.ดงนาเพลิน ขอโทษครับ นี่นะครับ แล้วมานี่ครับ สรุปโค้งสุดท้ายครับ บัดนี้ เอา นี่ก็มา นี่ครับ นี่ครับ ลุงที่ตุยไปแล้ว ลุงที่เสียชีวิตไปแล้วมาบอกน้องเขยครับ ว่าลุงมาบอกเนาะครับเนาะ มาบอกครับ มาบอกแนวทางครับว่า ไลน์ไปบอกอาจารย์นำเด้อ ว่าซั่น เคยถืกนำเพิ่นหลายเทื่ออยู่ แต่บ่ทันได้เบิดบุญมัน ไลน์มาบอกอาจารย์นะครับ 6860 ครับ 6860 ครับ ส่วนสดๆ ร้อนๆ อุทัยเทวีมาเต้นขึ้นขาอาจารย์ครับ นี่ครับ นี่ แม่อุทัยเทวีให้โชคแล้วครับ เทิงอาจารย์ฝันว่ามีคนเอาปัจจัยให้ไปซื้อ 5445 ครับ อุทัยเทวีก็เต้นขึ้นอาจารย์ 5445 345 ครับผม เอา สาธุ สาธุ นำโชคๆ มันๆ เฮ็ดบุญนำอาจารย์แหน่เด้อครับ ซื้อหลอดไฟกัน นำกันสู่ผู้สู่คนครับผม